พลังพิเศษของแกเปลี่ยนเลขท้ายเป็นหนึ่งแปดห้าทีเถอะนะ
บอกเป็นร้อยครั้งแล้วว่า เงินที่ใช้พลังพิเศษได้มาเนี่ยต้องเอาไปทำบุญนะห้ามใช้เองถ้าใช้แล้วก็จะมี
จากเคราะห์ร้ายครั้งที่สองโดนตีหัวครั้งที่สามโดนเสียบ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ครั้งแรกที่เราไปเล่นไพ่แล้วได้เงินมาพอออกมาอาถูกโชคชะตาปูดเลยนี่ดีนะที่ผมรีบเอาเงินไปบริจาคก่อนไม่งั้นเราก็ป่านนี้เราเดือดร้อนแน่ๆเลยทีเดียวเชียวเชื่อสิ
พอใจสักอย่างใครทำไมกูวะ
เออ
อ่ะ
นี่อาไม่เชื่อผมใช่ไหม
อ่ะ
นี่เป็นเงินที่เหลือจากการบริจาคครั้งที่แล้วนะ
อืม
เจ๊จิน
ว่าไงจ๊ะ
เอาละมาละ
อ่ะนี่นี่ เราอยู่บ้านเดียวกันต้องช่วยเหลือกันนะคืนนี้เจ๊ไม่ต้องไปทำงานได้มะ
อ๋อ
จะเหมาฉันเหรอ
ใช่เอาเงินนี่ไปนะแล้วช่วยบริการอาผมเต็มที่เลย
ตายเอาเงินมาจากไหนเนี่ย
ช่างเถอะนะไม่เงินก็แล้วกันเข้าไปเลยน้องเวลาเป็นเงินเป็นทอง
ระวังหัวใจวายนะอา
เหลืองกู
โอ้โหเตือนไม่ฟัง กางเกงในผู้ชายหล่นมาจังขอของผู้หญิงบ้างสิวะโอ้ย
เฮ้ยอาเซง
เสร็จแล้วเหรอ
อาไม่อยากจะเอาเปรียบหลานนะบุกพร้อมกันเลยดีไหม
อ้าวจะไปไหนอ่ะโอ้ยว้าย
เฮ้ยบอลเลยหลานเย้ อาเซงเย้
เยอะจะ จะจะเอาโอ้
อ่ะอ่ะอ่ะโชคดีโชคดีไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรแหละ
โอ้โอ้ เห็นไหมบอกแล้วว่าใช้เงินต้องซวยแน่เชื่อหรือยังอ่ะ
ไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อ
เยอะ จะแข็งแล้ว
โอ้ย
บอกแล้วไม่เชื่อดูสิทั้งหัวทั้งคอเอียงไปโน่น
จุดอ่อนของอามันอยู่ที่คอมันถึงที่เอียงแล้วก็เดี้ยงอย่างนี้ไงเราแกข้องใจหรือไงวะ
ไม่คล่องหรอกแค่หนักกระบาลแทนอาเท่านั้นน่ะ
จะอืมอืม
มีนี่จะกินมา
อืม เอียงเข้าไปหาแล้วโอ้โหกินยากอ้าวดันออกจมูกไหลแล้วเว้ยได้การแล้วเว้ย
เฮ้ยถ้ากินบะหมี่อาแบบใหม่ทำได้ยังไงออกจมูกอ่ะ
ทำไม ท่านี้สงวนลิขสิทธิ์นะเว้ยห้ามลอกเลียนแบบ อาสิงพูดก็พูดเถอะนะเราสองคนอัจฉริยะออกอย่างเงี้ยทำไมต้องมานั่งกินบะหมี่ใช่อารู้ว่าแกใช้เงินที่ได้จากการพนันไม่ได้ถ้างั้นแกก็มุ่งหน้าไปทางนี้เลยดีกว่านะพอกลายเป็นเซียนแล้วทีนี้เงินทองก็จะไหลมาเทมาถ้าแกไม่กล้าใช้อาจะช่วยถลุงให้เอง
ดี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 เรื่องถลุงนี่ผมชอบจังเลยนะ
สมมติให้ฟังโว้ยผิด
เอ้ยโอ้
ทำไม
แล้วจะฝึกกับใครดีล่ะเนี่ย โอ้ โอ้โหใช่เลย โคตรเซียน
แม่นแล้วโคตรเซียนนี่แหละถ้าแกได้เป็นศิษย์เขานะแกจะกลายเป็นผู้เล่นไพ่ที่ชนะสิบทิศและชีวิตอาก็จะได้พึ่งพาอาศัย
โอ้ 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 แต่ว่าผมไม่เคยคิดเลยว่าจะเลี้ยงอาสักหน่อยอะ เยอะ
สุภาษิตโบราณบอกว่าอาก็เหมือนพ่อห้ามเนรคุณไว้
ผมรู้แต่ว่าอาไม่ใช่พ่อแกแล้วส่งมาอยู่บ้านบางแคได้อะ
ตัดหางปล่อยวัดกูเลยนะสรุปแล้วถ้าแกได้เป็นศิษย์โคตรเซียนต่อไปจะมีแต่รุ่งเรืองไม่รุ่งริ่ง
เป็นได้ยังไงกันเล่าเลยเขียนจดหมายส่งไปอ้อนวอนเขาให้เขารับเป็นศิษย์ไงเหรอ
เฮ้ยจดหมายนะไว้จีบสาว
เยอะ
เราต้องส่งเป็นวิดีโอ ช้า
อะไรโอโอ
เย้ วิดีโอคือเทปบันทึกภาพไง
ผ่านไปแค่นั้นเน่ะเราไม่รู้เขาอยู่ไหนสักหน่อยนี่นะ
เออจริงสิเนี่ยอาสิง
ฮะ
แกมองทะลุกำแพงได้นี่หว่าลองใช้พลังจิตของแกดูซิว่าตอนนี้เขาอยู่ที่ไหน
เขาไม่ได้อยู่ห้องข้างๆนี่นะอาจอยู่ไกลมากก็ได้อย่างนี้ต้องใช้ตาทิพย์ถึงจะเห็น
เออได้งั้น
เย่
แย่ไอ้นี่เป็นใครเนี่ย
ก็อาซิงอ่ะ
น้องเป็นไงอ่ะ
ดึงหน้าบริหารประสาทตา
โอ้ทำกูใจหายหมดแล้วกับผีหลอก
ตอนนี้เริ่มได้หรือยัง
อ๋อดีดีดี เออเออเออเพ่งเขาเห็นแล้วเห็นยังเห็นอะไรบ้างบอกอ่ะฮะ ฮะ
ผมเห็นโคเซียนแล้ว
จริงอ่ะเขาอยู่ที่ไหนอ่ะฮะ
เล่นไพ่อยู่
เล่นอยู่ที่ไหนเล่า
โอ้โหว้าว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 
อะไรวะฮะโตยังจะเล่นว่าวอีกเหรอฮะ
ไม่ใช่
อ่ะแล้วไงเห็นอะไรอีกบอกอาสิเร็ว
เออ กำลังดูอยู่
ฮะรูปร่างเขาเป็นยังไงสูงมากไหม
ใส่ถุงเท้าคาสัน
ฮะ
มียุงกัดเท้าด้วย
โอ้โหมึงเห็นชัดขนาดนั้นเชียว
โอ้โห บาโซบ
อ้าวเป็นอะไรเห็นอะไรอีก
มีคนยิงปืนเสียงดังมากแล้วไม่เห็นอะไรอีกเลยอ่ะ
ให้เย็นไว้เย็นไว้ตั้งใจดูอีกทีหลานรักตั้งใจดูให้ดีเห็นอะไร
ไม่ใช่เทวดานะนานๆครั้งถึงจะดูได้เข้าใจป่ะ
อืม โอ้ได้ทำไงดีวันนี้โอ้ใช่อาได้ยินว่าศิษย์ของโคเซียนจะมาฮ่องกงเราก็ถ่ายวิดีโอแล้วเอาไปให้เขาดูดีไหมล่ะอ่า
มันจะ work เหรอ
มึงไปถ่ายก่อนเลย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 อ่าเริ่มอืม อ่า action
ขอคารวะอาจารย์โคเซียนกับผมมีนามว่าอาซิงนะครับผมไปมาเก๊าตอนสามขวบคาสิโนตอนสี่ขวบบอลเล็กห้าถึงหกขวบตามตรอกซอกซอยเจ็ดขวบตอนนี้อายุยี่สิบเจ็ดปีแล้วยังไม่เคยมีเมียและยังไม่เคยประสบความสำเร็จด้วยนะครับผมจึงอยากเป็นผู้ติดตามของอาจารย์โคเซียนเพื่อเรียนรู้ศิลปะของการพนันเมตตาปราณีรับผมด้วยเถิดนะครับ
เฮ้ยทำไมแกไม่รู้สิวะ
อุ้ยตายมันย้อยมาได้ไงกันเนี่ยมันไม่รักดีเลยนะครับเนี่ยครับครับครับเออเอาใหม่นะครับเอาใหม่
เก็บเข้าไป ทุเรศ เมื่อกี้แกบ่นอะไรพึมพำ
ผมพูดดีสุดแล้วนะครับเนี่ย
ยังใช้ไม่ได้
จะให้พูดใหม่มา
ไม่ต้องจะให้ทำให้แกดูกันแล้วกัน
งั้น มาเปลี่ยนที่กันแล้วกันมา
อ้าวมา
มามามา
ถ่ายให้ดีๆก็แล้วกันอ้าวระวังนะ
ครับได้ได้ครับ
ซูมมาที่หน้าหล่อๆของฉันซ้ำๆหลายๆครั้งแล้วก็ตั้งใจดูให้ดีว่าวิธีการทำยังไง
รู้แล้ว อ่ะ action
เอาละ ขอคารวะอาจารย์โคตรเสียงกระผมอาสิงจริงใจไม่มีจริงโจ้โรสำเภา
โอ้โหอาแค่พุงก็เต็มจอแล้ว
อ้าวมึงถ่ายพุงทำพ่อมึงแล้วมาท่อให้ถ่ายหน้า ก็ผมอาสิงอายุยี่สิบเจ็ดปียังไม่เป็นโลเป็นพายแต่มีพลังพิเศษใครขอเป็นศิษย์ของอาจารย์เพื่อเพิ่มพูนวิชาวันหน้าจะได้ทำงานรับใช้สังคมช่วยประเทศชาติให้โชติช่วงชัชวาลไม่มีเส้นหนามเข้ามาเกาะแกะชัยโยโฮฮิวชัยโย
Cut very good
เป็นไง ไม่ได้กู้เดี๋ยว
very good โอเค
โอเคนะ เออ
โอเค
อ่า
ส่งไปเลยอ่ะส่งไปเลย
ส่งบ้าไหนเล่าแกสมัครเป็นศิษย์เขาไม่ใช่อาเว้ยเอ้าเริ่มแสดงใหม่
อ๋อเหรอ
เออมานี่เอากล้องมา
เคลิ้มเชียวเดี๋ยวก่อนผมว่าคนอื่นน่ะต้องใช้วิธีถ่ายภาพไปให้เขาดูเหมือนกันนะจะซ้ำซ้อนกันไม่ดีหรอกนะเพราะงั้น
โอ้จริงสิ
เราต้องเปลี่ยนใหม่ให้แหวกแนวกับชาวบ้านเขา
แหวกแนว
อ่ะฮะ เก้าอี้ฝืดฝืดฝืดจะเกยเกยเกยเออ เออ เมื่อวานนี้ คนใช้คนหนึ่งของผม เข้าไปจ่ายตลาดได้ยินแม่ค้าคุยกันเรื่องโคตาลเซียนก็คือคุณนั่นแหละอืม <laughs> ฟังแล้วก็ขำมากแปะขอหน่อยขนาดแม่ค้ายังนินทาว่ากล่าวเอาได้อ้า
อ้าม
อ้า โอ้ ไม่น่าเชื่อว่าโลกนี้มีคนชื่อโคเซียนด้วยนะอยากรู้จังเลยว่า ใครเป็นคนตั้งฉายานี้ให้ ฉายาผมคือยอดเซียนเขาว่าคุณมีคอนแทคมองทะลุไพ่ได้แต่ผมไม่ต้องใส่มองด้วยตาเปล่านี่เลยเขาเรียกว่าตาทิพย์ตาทิพย์นี่เลยนะเนี่ยจะบอกให้นี่มา อืม นี่คือเอโพดำ ผมเพียงแต่บีบเบาๆมันก็จะกลายเป็นอืมไพ่ที่ยับยู่ยี่เพราะยังไม่ได้ใช้พลังไงถ้าใช่แล้วก็เปลี่ยนเป็นไพ่นกกระจอกก็ยังไหวคิดโมอย่างนั้นเหรอแสดงว่าคุณปัญญาอ่อนแล้ว มองอะไรมองทำไมมองยังไงทำไมยิ้มมาอยากพิสูจน์ไหมล่ะแต่อย่าต่ำกว่าสิบล้านผมไม่สน ทำไมหรืออยากเป็นศิษย์ของผมอ่ะสนใจใช่ไหมติดต่อได้ที่เบอร์โทรสามสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดย้ำอีกครั้งกันลืมสามสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดไม่โทรมาไม่ว่าอะไรอยากโง่เองช่วยไม่ได้แต่บอกไว้ก่อนนะหลังสี่ทุ่มห้ามโทรมาเพราะจะเข้านอนแล้วอ้ออ้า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 
อืม อ้าม
บ้องตื่นเอ้ย
จากกันหนึ่งปี คุณกลายเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมากเลยนะ แถมยังเก่งเหมือนคุณเก่า <laughs> น่าชมเชย
ขอบคุณมาก
เรามาฮ่องกงคราวนี้ไม่อยากให้คนรู้มาก คุณคิวทาโร่ ถึงได้ให้ติดต่อคุณคนเดียวเท่านั้น
อ๋อผมหวังว่า คงยังไม่มีใครรู้เรื่องของผมนะ
อีกสองวันผมจะเปิดประชุมนักข่าว แนะนำคุณให้ทุกคนได้รู้จัก จริงสินะ บ้านหลังนี้คุณพอใจไหม
อ๋อจะถามอยู่พอดีเชียวว่า คุณซื้อบ้านนี้มาได้ยังไงกันนะจำได้ว่าเมื่อก่อนเป็นของแขกคนหนึ่งชอบปล่อยหมากัดผม ตอนนั้นน่ะผมจนมากอยู่กระท่อมข้างล่างโน่น ผมเคยมองบ้านพวกนี้ แล้วบอกกับแฟนผมว่าสักวันหนึ่งเถอะ ผมจะไล่พวกเขาลงไปอยู่ข้างล่างโน่นส่วนผมจะอยู่บ้านนี้เพียงคนเดียว <laughs> ในที่สุด ฝันก็เป็นจริงแล้ว
คนเราขอให้มีความตั้งใจ สักวันจะต้องสมหวังแน่นอน แขกคนนั้น ความจริงเป็นชาวคูเวต หลังจากที่คูเวตถูกอิรักยึดไปแล้ว เขาก็หมดตัว ก็เลยต้องขายบ้านให้ผม
โอ้โห
ฮัลโหล อ๋อ มาเลยนะ
นี่นี่ใครโทรมา
หลงจิว
หลงจิ๋วหลงจิ๋วเป็นใครอ่ะ
ผมชื่อหลงอู่เขาชื่อหลงจิวแล้วคิดว่าเขาเป็นใคร
โอ้โห ถามแค่นี้ต้องเล่นลิ้นด้วยเหรอ เออ ฟังแล้วงงงงงงจริงๆเลยนี่นี่นี่
อืม
มีที่ไหนเจ๋งๆพาไปเที่ยวหน่อยสิอยากเที่ยวจังเลยอ่ะฮะเออ
<laughs> คุณเกาสั่งไว้ว่าห้ามพาคุณไปเที่ยวส่งเดชเพราะว่าตอนนี้เอดส์กำลังระบาด
เออเออ
ติดแล้วจะทำให้เสียชื่อปนปี้นะ
โอ้ผมลองใจคุณนะว่าลืมอาจารย์สั่งหรือเปล่าผมไม่ทำตัวเหลวแหลกอย่างนั้นหรอกนะโถ่เอ้ย
ผมต้องขอตัวก่อน มีอะไรก็บอกลูกน้องผมได้นะ
ก็ขอบคุณมากครับเออให้
ลาก่อนละ
โชคดีนะครับ